แมวนะแมวสี่ขานั่นแหละแมว ที่เขามาปล่อย สร้างความเดือดร้อนที่มัสยิด เช่นขี้มั่งเยี่ยวมั่ง ทำความสกปรกมั่ง ทำให้สิ่งของ ตกกระจายมั่ง ถามว่า เราจะเอาไปปล่อยที่อื่นได้ไหม นี่ประเด็นก็คือจะเอาไปปล่อยที่อื่นได้ไหม แมวเนี่ยนะบางมัสยิด คนเขามาปล่อยที่มัสยิดบางแห่งนะครับไม่ใช่ทุกแห่ง ทีนี้พอปล่อย มันก็อยู่ตรงนั้นก็เที่ยวหากินตามนั้น และแมวมันก็เป็นสัตว์ มันไร้ความคิดไร้สมองกินแล้วมันก็ต้องตายมาเรื่องธรรมดา มันไม่ใช่ตุ๊กตานี่ ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ แมวมันก็ถ่ายตามภาษาแมวแหละ มันจะเข้าส้วมถ่ายในส้วมแล้วก็กดจากโครกแล้วก็ล้างออกมา ไอ้นั้นไม่ใช่แมวแล้วแหละไอ้นั้นมันมนุษย์นะ ไอ้นี่แมว มันก็ถ่ายตามภาษาแมวแหละ เจอแมวดีๆหน่อยก็ไม่ค่อยสร้างความรำคาญเท่าไหร่ เจอตัวร้ายๆมันเที่ยวแสดงอาณาเขตเยี่ยวไปทั่ว ตามภาษามัน ทีนี้คนดูแลมัสยิดคนไปไปมามาเข้าเข้าออกมัสยิดมันก็รำคาญแหละ ทีนี้ประเด็นก็คือจะเอาแมวแบบนั้นแหละ แบบกวนนั่นแหละ <laughs> จะเอาไปปล่อยที่อื่นได้ไหม ในศาสนาฮุกกลมได้นะครับไม่มีความผิดแต่ประการใด เอาไปปล่อยที่อื่นได้ พยายามปล่อยณสถานที่กะว่า ถ้ามันอาศัยอยู่ มันคงไม่อดไม่อยากถึงขนาดตาย เข้าใจนะ ไปปล่อยได้นะครับ คือสัตว์ทุกชนิดเนี่ยในศาสนาอิสลาม ถ้าสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อน และ สร้างอันตราย ถึงไม่ได้สร้างความอันตรายแต่สร้างความเดือดร้อนก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ ว่าสามารถจัดการได้ สามารถจัดการได้ ไอ้นี้พูดถึงสัตว์ที่ปกติมันไม่ได้ มันเป็นสัตว์ที่น่ารักนะแต่ถ้าไอ้ชนิดพันธุ์ที่ มันสร้างความเดือดร้อนสร้างอันตรายกับคนตั้งแต่ต้น ไอ้นั้นไม่ต้องรอสร้างความเดือดร้อนเลย อย่างเช่นหนู งูมีพิษ มดคันเป็นต้นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าหนูมา ยังฆ่ามันไม่ได้ก่อนนะให้มันกัดผ้าก่อนแล้วก็จัดการมันไม่ต้อง สัตว์ชนิดนั้นจัดการได้เลย แต่ถ้าแมวเจอปั๊บจัดการได้ไหมไม่ได้ ถ้ามันสร้างความเดือดร้อนให้เราเราจัดการได้ เข้าใจนะครับ นั้นต้องแยกแยะให้ดีนะ ศาสนาของเราบอกละเอียดและก็สวยงามมากคำสอนของอิสลามเรานี่สวยงามมาก ศาสนาอิสลามเรานี้ลูกหลานอาดัม อัลลอฮ์จะให้เกียรติ ซึ่งบางประเทศ ครอง ดูแลเดรัจฉานมากกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำ เตะคนปรับ500ถ้าเตะม้าปรับ 5,000 เข้าไป บางประเทศนะครับ นั้นฮุกกมมนุษย์ตั้งขึ้นมาเอง แต่พระองค์อัลลอฮ์ กล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานวะละกอดกัรรัมนาบะนีอาดัม เราได้ยกย่องเราได้ให้เกียรติกับลูกหลานอาดัม นี่คือวะละกอดกัรรัมนาบะนีอาดัม เลยยังไงมนุษย์ในอิสลามจะต้องมาก่อน เข้าใจนะครับ